The Ska Gang Tour มาแล้วจ้า ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับผมเลยพาทีมงานมาบุกสวนน้ำเพื่อคลายร้อนกัน โดยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ทีม ไป challenge เล่นเครื่องเล่นต่างๆ เพื่อแย่งชิงไข่ทองคำอันเลอค่าต้องบอกเลยครับว่าเครื่องเล่นนี้ทั้งใหม่ทั้งเสียวทั้งมันทั้งโอ้ยสะใจไว้โจเลยครับผมและทีมไหนจะกลายเป็นผู้ชนะใน EP นี้ ไปดูกันเลยแนะนำตัวก่อนนะครับผมบี้ครับนี่บิว
น้ำหวานหวานเจี๊ยบ
ออมค่ะ
ไรอันครับเชฟเฟสครับ วันนี้บูมจะเป็นคนคุมเกมนะครับ ทีมไหนครับที่สามารถสะสมไข่ทองคำได้เยอะที่สุดนะครับจะถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุย Columbia Pictures Aquaverse
ช็อป ไม่ใช่ ดีนึกว่าช็อป
โอ้ใหม่มากทุกคน
สวยนะสีสันก็สดใสนะ
เฮ้ย
ไว้ก่อนไว้ก่อนไอ้น่าเล่น
โอเคครับสิ่งที่เราจะแข่งกันนะครับเราจะขึ้นไปข้างบนจากนั้นไหลลงมาทีมไหนไกลสุดชนะเดี๋ยวเราไปไหลมาจากซอมบี้ไลท์นะครับผมบนฐานซอมบี้แลนด์แปซิฟิกเพย์แลนด์ครับผม เดี๋ยวเราจะให้แข่งเป็นคู่นะครับผมซึ่งจับคู่เล่นทีละคู่นะครับใครชนะก็ได้ไปหนึ่งปิงปองทองคำ
เอาแก้วเหรอ
ไปเลย
หัวหน้าเลย
ได้
ผมกับเกมแล้วกัน
เข้ากับพี่อะไร คนละทีมกันอย่ามาจับมือฉัน
โอเคนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งระยะความไกล5 4 3 2ไป เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยบิวมาแล้วบิวมาแล้วบิวมาแล้ว บิวมาแล้วบิวมาแล้ว เฮ้ยเขาขาด
ไม่เห็นเลยเลยตอนนี้
เฮ้ยเอาออมดิ ออมดิมาจากไหนดิ
เอาบิวลามนะ
เอาไว้เอาไว้
ทำไมบิวได้แค่นี้ล่ะบิวว่าบิวทำเต็มที่แล้ว
มาไม่ถึงอ่ะเกิดอะไรขึ้นบิวเกิดอะไรขึ้น
ช่วงจังหวะแรกเหมือนเราหายไปเลย
ไหลตายแน่แม่ ไหลตายแน่แม่
ไป
มาออกมาออกมา
ออกมาครับระวังอันตราย
โอเคคู่ต่อไปครับผมท็อปกับอั้นครับผม
ทุกคนครับราวที่2นะครับเป็นผมกับท็อปเจอกันซึ่งผมจะต่อให้ครับเพราะราวแรกทีมผมชนะไปแล้วโอ้โหเหนื่อยมากเลยขึ้นบันไดอ่ะ
โคตรขิงเลยเดี๋ยวดูขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วจะลงไปทำอะไรได้
จะมาแล้วจะมาแล้ว
เชื่อว่าสีเราทีมเราชนะแน่นอนเกม
ได้
พร้อมไหมพี่อั้น
พร้อมครับ
5 4 3 2ไป มา
ห่างเห็นตอนลงมา
จริงเหรอ
ห่างเห็นเลย
เฮ้ยพี่เสียมา
อย่ากินไง หยุดแล้วต้องหยุดแล้ว
โอ้โห ไม่ได้การแล้วผมต้องมากู้คะแนนคืนแล้วผมชนะแน่นอนคุณพร้อมเปล่า
โอ้
โอเคไปลุยกัน คุณล่ะพร้อมสู้ผมหรือเปล่า
ผมพร้อมตั้งแต่อยู่สุโขทัยแล้ว
ไม่กลัวถึงน้ำหนักเยอะผมไม่กลัวหรอก
มาเลย
เกมแค่สุดรางแน่นอน
ผมให้เลยนะพี่บี้ทฤษฎีเยอะแต่ติดคุย
เตียงไว้แล้วครับคุณ
พี่บี้เก่งเขาเป็นคนที่เก่งอัจฉริยะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องหาเงินเรื่องผู้หญิงเรื่อง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พี่บี้พร้อมเปล่า
พร้อมโอเค5 4 3 2ไป ไป ไป
เห็นเลยมาแล้ว ยังตัวสแปร
รอดูสนุกรอดูสนุกคู่นี้นะฮะ
โอ้ย
โคตรเดือดคู่เนี้ย
บอกได้คำเดียวครับทีมสีเหลืองหมูตู้มากครับ
การแข่งขันในครั้งนี้ครับผมก็ราบคาบ
เราไปคนละลูกครับ โอ้ยเกมแรกก็3ลูกแล้วครับน้อง
ไม่เป็นไรครับอ่อยให้ก่อนเกมแรกเดี๋ยวมันก็ไม่สนุกดิถ้าผมชนะทุกเกมนะ
ใช่ใช่ใช่รอดูแล้วกัน
เราไปเครื่องเล่นต่อไปครับ
พี่บี้มีอะไรเสียวๆไหม
อยากได้อะไรเสียวๆอันเนี้ยเขาบอกความเสียวระดับ5ดาว เล่นธรรมดาไม่ได้นะครับเราจะมาแข่งกันว่าใครหน้านิ่งที่สุดถือว่าผู้ชนะ
เราจะเอาแค่คนเดียวนะฮะ
จะไม่แค่คนเดียวถ้าผู้ชนะคนนั้นอยู่ทีมไหนทีมนั้นถือว่าชนะไปเลยได้คะแนน3ลูก หาผู้เริ่มเล่นก่อน
อ้าวสอง คนแรก
เป่ายายิงยาว ไม่เป็นคนแรก
ที่สอง
คนสาม คนสี่
ว้าย
ห้าหก
คนสุดท้ายเลยเหรอ
โซ่โซ่ นิ่งๆนะนิ่งๆขาอย่าเพิ่งอ่อนอย่าเพิ่งอ่อนนิ่งๆไว้
หน้านิ่งๆพี่
มา
หน้านิ่งหน้านิ่ง
If I could save time in a bottle.
เฮ้ย นิ่งนิ่ง
เฮีย รอดมาได้ไงวะเฮีย เหมือนอะไรหลุดไปเลยอ่ะ
โอเคอ่ะไป
คนแรกผ่านไป
คนแรกผ่านไป
เกมนี้นะครับผมจะให้ทีมที่อ่อนเขาเริ่มก่อน2คน
น้องดูไว้ดูแล้วจำนำแล้วเอาไปใช้
จริงหรือเปล่า
ทำหน้านิ่งๆไว้พี่
เฮ้ยทำไมเชียร์คนเดียวเมื่อกี้เลยเขาไม่เห็น
ทีมหนูก็เชียร์เหมือนกันหนูเทรนเหมือนกันหมด
ไม่เห็นจะพูดกับฉันอย่างนี้เลย
เจ๊อย่าวีน
5 4 3 2ไป
พี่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 ไปพี่ไป มันต้องนิ่งอ่ะทุกคนมันต้องนิ่งอ่ะโคตรมัน
กูแบบทีมเราอ่ะทีมเรามีโอกาสนะบิว
บอกเลยเมื่อกี้เขานิ่งแต่หางตาเขากระเถิบมาประมาณ 0.5 มิลแล้วดูผม
เดี๋ยวอันจะลงมาครับเดี๋ยวรอดูครับ
พี่ไปอ่ะพี่จะพบกับความกลัวที่พี่ไม่เคยเจอมาก่อน
5 4 3 2ไป
เฮ้ยไปซะเถอะซะเถอะไปซะเถอะ
ปล่อยให้ไหล ไป
เอามือสิ
กรีดแตกกรีดแตก
ไอ้เหี้ยไม่กินเป็นตุ๊ดแล้ว
บุรี
โอ้ ทุกคนอ่อนนะ
บอกเลย เกมมันไม่ได้น่ากลัวนะวะ มันไม่ได้น่ากลัวทุกคนเมื่อกี้ผม acting
โอเคไปเจ๊เข้าไป
เฮ้ยไอ้ท็อปเอาหน้ามา
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
มึงตายแน่เกม
บอกเลยว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดทุกคน
โอเค
เจอความไฟที่พี่ไม่เคยเจอ
ใช่ยิ่งน้ำหนักเยอะนะมึงยิ่งพุ่งเร็ว
แอคไปก่อน
โอเคเดี๋ยวผมนับ 5 4 3 2ไป
เตรียมตัวเตรียมตัว
นิ่ง
ไปเลย
นี่
ไกลสุด มาไกลสุด
เป็นไงบ้างผมยังอยู่
โอ้ย
กันใจเหรอพี่
ผิดเกมอันนี้หน้านี่โหจะมาอย่างไกลเลย
โอเคมาแล้วลุงระดา
ลุงระดา
เฮ้ยพี่ออมกลัว
พี่ออมกลัว
พี่ออมกลัวพี่อัน สละสิทธิ์แล้วหนึ่ง
ผมมีตัวแทน
ใคร
เหมือนออมส่งตัวแทนครับออมส่งตัวแทน
ตัวแทนคุณต้องสีเสื้อแบบเดียวกับคุณเท่านั้น
ใช่คุณเท่เดี๋ยวพี่ออมถ้าฝืนไปหัวใจจะวาย
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้พี่
พี่แดงไป
พี่อัน
สีเสื้อก็บอกแล้ว
สีเสื้อทีมผมเอาใครมานะพี่
เท่ มันกลัวอยู่แล้วเท่อะ
ไอ้ พี่ไม่ได้
ไม่ขาสั้นขาสั้น
กลัวพี่ กูจะร้องไห้
ไปเข้าไป
ไม่เอาไม่เล่นได้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่เอาไอ้กลัวไอ้กลัวจริงไม่เอาเฮ้ยกูแพ้แล้วกูแพ้แล้วไอ้ท็อปไอ้เหี้ยกูไม่เล่น
ไม่เป็นไร กติกามันรู้อยู่แหละ
ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้เหี้ย ไม่เล่น
ไปขวาไปขวา
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
ไม่สนกล้องแล้ว
โอ้ยโอ้ยกูไม่อยากเล่น
เอาฮะน้องบิว
ไปเลยจ้ะไปเลยจ้ะลูกสาวสู้เขาลูก
สู้ๆเป็นไงทุกคนรอบนี้บิวจะเป็นยังไง
บิวเหรอชิวๆดูจากไอ้เทปเมื่อกี้
จี๊ดอ่ะ
ไปเลยลูกสาวไปเลยคุณลูก
อย่าเพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกดนะครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยลืมตา
ลืมตาลืมตาบิวลืมตาลืมตา
ลืมตาฮะ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกล
วางอันไกลโพ้
อยากจะย้อนทิ้งตัวลงนอนเพื่อลืมมันไป
เฮ้ยเขานิ่งว่ะพี่ออมทีมเขา
นิ่งทีมเขาเอาอ่ะรอบเนี้ยเรา
คุณอ่ะต้องนิ่งให้เหมือนเขานะ
ได้อยู่ โอ้ สุดยอดนี่
เฮ้ยมันแค่แรกๆครับ
ตึงอยู่แล้วทีมผมบอกแล้ว เดี๋ยวเราเช็ค footage
มาครับเช็ค footage นะฮะ
คนแรกคนแรก
ก็คือตอนนี้กำลังทำหน้าแบบไม่คิดอะไรมาก
มีแบบ
ตามันเหลือกไปเอง มีแบบจังหวะแบบตามันเหลือกไปเอง
มีโชคมีโชค
ตกใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับตกใจ ให้เป็นคะแนน
ตกใจเนี่ย
ตกใจถ้าถึงเลเวล10คุณให้เท่าไหร่ครับคุณท็อป
ตกใจประมาณ5
ครึ่งเดียว
มาต่อไปครับคุณคนนี้ครับคุณกฤษบุญยรังครับ
ได้ข่าวว่าตึง
ผมตึงไว้ก่อนผมตึงไว้ก่อน
คิวเริ่มมาคิวเริ่มมานิดนึงครับแล้วอันนี้อาจจะระแวงอยู่ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนิ่งมาก
เฮ้ย
นิ่งมาก
นิ่ง
ผมว่านิ่งอยู่แล้ว
เฮ้ย อันนี้คุณให้คะแนนตามความจริงห้ามลำเอียง
ผมให้คะแนนเขา8ครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม
มาดูผมครับเดี๋ยวผมจะนิ่งก่อนลงฮะ
อ๋อ
ผมจะลงแน่นี้เดี๋ยวตอนลงก็เป็นหน้านี้แหละ
คุณอะไรคุณ
หน้าแบบเก๋มากอ่ะ
เอาไปสองพอ
1 คะแนน
โอเคเอาไปหนึ่ง
เกมเฟสครับทีมผมครับ ไม่มีปัญหาเขาพูดในผมแปลนะ
เชียว หน้าอ้วนลงไปเลยว่ะ
เขาหน้านั้นแหละแต่แบบมีขยันนิดนึง
เปิดเวลา
คุณให้เท่าไหร่ดีกว่า
มีความแบบตึงๆดึงๆหน่อยไป6ครับผม
ยังได้6แล้วไหม
โอเค6ประเด็นคือเมื่อกี้เกิดเรื่องขึ้นข้างบนครับ
ว่า
พี่ออมเข้าไปแล้วแต่พี่ออมรู้สึกว่าไม่ไหวแบบหายใจไม่ไหวแบบ
panic
แน่นอน
ไม่ไหว
ก็เลยส่งตัวแทนครับผมนั่นคือคุณเท่ครับผม
ไม่ต้องคะแนนหรอกขนาดนี้แล้วอ่ะ
มึงว่างมากใช่ไหมมานั่งล้อเลียงกูเนี่ย
อันนี้คือเขาหัวเราะอยู่หรอเขาดีใจที่
เขาดีใจเขาขำอยู่หลังเขาตลอดนะเวลา นิ่งมากเห็นไหมไม่มีสีหน้าเขาเลยนะครับ
คะแนนยังไง
ตามมาตรฐานตามความแฟร์ศูนย์เลย
เอาแบบ
มาครับคนสุดท้าย
บิว
พอเป็นน้องบิวคุณกิตเขาจะโฟกัสนานหน่อยทุกคน
ตั้งใจด้วย
มีกระพริบตานิดนึงมีกระพริบตานิดนึง นิ่งมาก
แล้วยัง
เฮ้ย
เอาไปเท่าไหร่
ตามความแฟร์เลยนะคุณ 8.5 ครับ
เฮ้ย เกมนี้ผู้ชนะได้แก่สีเหลืองอ่อย
ไปเลยกันเลยโลก
ครับผม
ไปลุยเกมต่อไปครับผม
ไป
และเกมต่อไปครับผมคือ Ghostbuster ครับ คือมันจะเหมือนเรานั่งอยู่บนห่วงยางนะครับสมาชิกในทีมทุกคนนั่งไปด้วยกันแต่ในมือ จะต้องถือแก้วน้ำไว้ประคองน้ำกลับลงมาให้ได้เยอะที่สุด ทีมไหนเหลือน้ำเอามาเทรวมกันได้เยอะที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะ
แล้วถ้าแอบเอาน้ำ
ผิดกติกาเพราะเรามีตากล้องไปด้วย
ถ้าใครแอบก็คือเป็นคนไม่ดี
เป็นหนอนอ่ะเป็นคนไม่ดี
เป็นหนอน
ถ้าเราไม่ประคองน้ำให้เราไปประกิมน้ำได้ไหมครับ อันนี้เหนือในท็อป
ผมจะอ้วกเนี่ย
ไปลุย Ghostbuster กันครับผม นี่คือจุดสูงสุดของ Columbia Pictures Aquaverse Aquaverse นะครับผมนะฮะ
สูงมาก
ก่อนที่คุณจะไปชื่นชมกับวิว เราต้องลงไปนะครับเกมของเราเราจะผสมปนเปกันระหว่าง2ทีมนะครับเพื่อเป็นไม่ให้โกงไม่ให้โกงไปจับตาดูกันด้วย
ใครไปใครมั่งครับ
ตัวนี้ตัวหนัก
เกม
เฮ้ย
เนี่ยตามนี้
แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังชื่นชมกับวิวอยู่เมื่อกี้นะครับผมเห็นพี่บี้ชื่นชมแต่บิวนะฮะผมเห็นพี่บี้ชื่นชมแต่บิวนะฮะ
วิวชื่นชมวิว
พร้อมนะครับ
Let's go ดิ
เริ่มนะ
ว้าวว้าวอุ้ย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 
แรงเหมือนกัน
ไป
เอาให้ตายซะ เอา
พี่ข้างในไฟดับหรือเปล่าครับ เมื่อกี้เป็นไงมืด
มืดจัดเลย
ไอจังหวะมืดอ่ะเครียดมาก
เฮ้ยกูจะตายปะวะดูนี่ใครเหลือเยอะเฮ้ยผมไม่ได้โกงผมไม่ได้โกง
ไม่โกง
ไม่ได้โกงจริง
ทำไมอันนี้เหลือน้อยอ่ะ
กีแสบคอไงเคยกินน้ำไปคอแห้ง
ก็เลยจิบน้ำซะหน่อย
มีทริคยังไงบ้างในการเลี้ยงแก้วน้ำนี้ เอาตรงว่ามันอยู่ที่ข้อมือ เฮ้ยไม่ใช่ข้อมือแล้วก็เอว
เฮ้ย
โชว์ได้โชว์เอวยังไงดี
ติดขี้คุยอ่ะ
ติดขี้คุยอ่ะนี่กูยังกลับมาฟังมึงอีกเนาะ
โอเค
พร้อมแล้ว
พร้อม
ชิวชิวทำไมกูเสียวคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยผมเวียนหัว
ปิดไฟปิดไฟวะ ปิดไฟวะ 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 อยู่ไหนกันน่ะล่วงล่วงล่วงอะไรหล่นอะไรหล่น
ทำไมบิวเหลือแค่นี้ล่ะ
ไม่เหลืออะไรเลย
ยังหมุนอ่ะ ข้างบนยังหมุน
พี่เกมพี่โกงจริงเปล่า
พี่โกงจริงมันเห็นพี่ตรงเห็นตรงน้ำพี่ออกเนี่ยมันถือชู้อย่างเงี้ย
แล้วน้ำก็ทุกคนก็ถามเมื่อกี้
ทุกคนพี่เขาถามทำไม
มันเป็นโบนัสไงไอ้นั่นอยู่ไม่ทำอ่ะ
ผมกลัวอยู่อะตกใจ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารวมคะแนนกันนะครับมาดูกันว่าทีมไหนจะเหลือน้ำเยอะที่สุดครับผม อันกับออม
ผมกับพี่ออมนะครับ
เอ้ย ครับ ครับ
เอา เฮ้ยเท่ากันเท่ากันเท่ากัน ท่านก็เจ้าชู้ มาแล้วเว้ย เอากูไหมแก้วตัดสินนะทุกคน แก้วตัดสินนะทุกคนแก้วตัดสินนะทุกคนแก้วตัดสินนะทุกคน ครับสรุปนะครับสีเขียวอีชนะครับผม เอารางวัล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  มีคนละ2ลูกแล้วครับตอนนี้ทีมผมมี6ลูกแล้วนะครับ ทีมคุณมีกี่ลูกครับ
ตอนนี้ทีมผมมี3ลูกแล้วนะครับ
เราต้องไปหาที่หวาดเสียวหวาดเสียวเพราะว่าเขาอะไม่
ผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วหรอกผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าตอนนี้ผมนำคุณมา2เกมแล้วผมขออย่างหนึ่ง
อะไร
เลี้ยงข้าวผมต้องมือ นี่มันเที่ยงแล้ว คุณต้องเลี้ยงข้าวผมแล้วผู้แพ้ได้ไหม
โอเคได้ก็ได้ โอเคมาพักเหนื่อยครับผมที่ทิกิบาร์นะครับผมอยู่ใน Columbia Pictures Aquaverse นะครับผมนะครับเราแข่งกันไปพอประมาณละซึ่งตอนนี้ทีมของ
พี่เดสก้าอะไรอ่ะ
ทีมของอันเกมแล้วก็ออมนะครับได้คะแนนไปทั้งหมด6ปิงปองทองคำ ทีมผมนะครับเหลืองอ๋อยเหลือง
เท่าไหร่
3ลูกปิงปองนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับเราจะพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนหน้านะครับผมว่าพวกเราจะตีตื้นคะแนนมาได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งผมบอกเลยมันยังมีเครื่องเล่นอยู่ในนี้เยอะมากๆนะครับ
ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบนะครับแล้วตอนนี้พวกเราขอไปทานพิซซ่านะครับผมแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆก่อนนะครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าถ้าชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ช่องบี้สกาวทุกคน
คลิปใหม่ยังไงครับคลิปใหม่มาทุก
เรื่องคลิปใหม่นะครับมาวันทุกวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ